ขอขอบคุณลูกค้าที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ คันนี้ Vigo โฟร์ Win นะครับ พี่เขาซื้อรถมือสองมาใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้ว เห็นบอกว่าใช้ดีไม่เคยซ่อมอะไรเลย มาดูช่วงล่างเนี่ย เจ้าของเดิมก่อนที่พี่เขาจะซื้อมาใช้งานเนี่ย เขาก็พ่นกันสนิมมาให้อยู่แล้ว พอผมยกดูช่วงล่างเท่านั้นผมก็ตกใจมากๆเลยนะครับ คันนี้เคยพ่นกันสนิมมาแล้ว น่าจะเป็นสูตรหนาสูตรยางมะตอยนะครับ พอลงพอลงน้ำยาสลายคราบไปป๊าบเนี่ย จะเห็นแบบว่าย้อยเป็นสีน้ำตาลออกมาเลย ซึ่ง โดยปกติถ้าเกิดว่าเป็นสูตรยางมะตอยหรือสูตรโจตันหรือที่เป็นสูตรหนาเนี่ย พอเจอน้ำยาสลายคราบที่ร้านไปก็จะออกเป็นคราบอย่างนี้ กันแทบทุกคันนะครับ เนี่ยเห็นไหมออกเป็นจุดน้ำตาลน้ำตาลเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าเดิมทีที่คันนี้เขาเคยพ่นมาเขาพ่นมาดีนะ ผมพูดจริงๆเลยเพราะว่าการที่พ่นสูตรหนามาก่อนเนี่ย บาง ร้านที่เขาผสมไม่ดีนะครับ นานวันไปมันจะแตกเป็นแบบเหมือนดินแตกระแหงเลยอะแต่ว่าตัวเนี้ย ผมตรวจดูช่วงล่างแล้วอะแทบจะไม่มีรอยปริรอยแตกอะไรเลย ถือว่าร้านเดิมที่เจ้าของเดิมเขาไปพ่นมาเนี่ยพ่นมาดีเลย ชมเลยดีกว่าว่าพ่นมาดีนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่พอลูกค้าอยากจะดูแลอีกครั้งหนึ่งเพื่อคราวนี้แบบว่าจะได้ใช้สบายใจยาวๆแล้ว เพราะตั้งแต่ซื้อมือสองมาก็ยังไม่เคยดูแลด้วยตัวเองอะเนาะวันนี้ก็เอามาให้ที่ร้านพ่นกันสนิมจัดให้ใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมเราล้างด้วยน้ำยาสลายคราบเรียบร้อย ฉีดอัดด้วยน้ำแรงเรียบร้อย ตอนนี้ก็พื้นผิวสะอาดแล้ว รถก็ล้างให้เอี่ยมๆแล้วก็คลุมผ้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการพ่น เนี่ยดูพื้นผิวที่ผมเล่าไปตั้งแต่ต้นคลิป พื้นผิวดีอ่ะคือคือดีอยู่แล้วเนาะแต่พี่เขา รักรถอยากจะใช้ได้นานๆเขาก็ตัดสินใจว่า อืม จัดให้มันเต็มอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เราก็จัดเต็มให้ตามความประสงค์เลยนะครับ เพื่อพี่เขาจะได้ใช้ต่อไปได้ยาวๆ ก็พ่นกันครับ เอาทุกส่วนทุกซอกทุกมุมทั้งด้านใต้ด้านข้างด้านบน ซอกเล็กๆน้อยๆตรงไหนที่ปืนมันแยงเข้าไปได้ก็คือแยงให้หมดนะ พ่นให้หมดแหละนะครับ แล้วก็น้ำยาที่ร้านก็ปลอดภัยกับช่วงล่างลูกยางสายไฟด้วย ไม่กัดนะครับ แล้วก็ไม่ทำอันตรายกับรถของลูกค้าก็สบายใจได้เลย อันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เตรียมเอาลงแล้วก็จะประกอบล้อเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งแล้วถึงจะส่งงานลูกค้านะครับ ยังไงก็ขอบคุณ ลูกค้าที่ไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะครับ ลูกค้าบอกว่าอย่าเอ่ยชื่อพี่เนาะอย่า เอาไปลง TikTok นะ แต่ว่าขออนุญาตแล้วกันนะครับ จัดไป